สำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับผม ปู่ผาแดงก็ได้ไปนั่งสื่อ ที่ด้านในนะครับที่จอมปลวกด้านในนะครับที่แอดเคยได้ไปถ่ายบ่อยๆนะครับที่ อยู่ติดกับ แม่ตะเคียนนะครับที่อยู่ติดกับแม่ตะเคียนกุมารน้อยด้านในป่านะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องทรัพย์เทวดานะครับ วันนี้แอดก็อยู่มาอยู่ที่ศาลปู่ดำเช่นเคยนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ สำหรับสถานที่นี้รับรองว่า นำโชคลาภให้คุณแน่นอนครับไม่จำเป็นต้องไปที่อื่นนะครับถ้าใคร ศรัทธาที่นี่นะครับ ก็ต้องได้โชค จากที่นี่แน่นอนนะครับ เพราะว่าแอดก็ได้ บอกตัวเลขนำโชคให้หลายงวดติดแล้วนะครับสำหรับตัวเลข ก็ถือว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ ใครมาขอ แล้วก็ จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับสำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับที่ศาลปู่ดำนะครับผม สำหรับงวดนี้ก็อย่าพลาดครับติดตามให้ดีครับสำหรับตัวเลข สำหรับตัวเลขที่ศาลปู่ดำนี้นะครับรับรอง ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับงวดนี้ แอดก็จะมี ตัวเลขเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้แอดก็อยู่คนเดียวขอเปิด ปากนิดนึงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แอดนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เผื่อมีตัวเลขมงคลให้ เอฟ ซี ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ติดตามชมกันดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปกันต่อได้เลยครับ
อืม
เอาปึ๊บเฮาสิ
มองนี่มันบ่ปูเฉพาะหม้องนี้
เออเฉพาะบ่นี้แล้วบ่อื่นก็แล้วแต่ก็ดอกจุดธูปก็เฮ็ดไว้นี่ก็ได้ เออ มื้อใดว่างเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้ดอก
โอ้ยสาธุสาธุ
เออ
สาธุ
สาธุ
เงิน
ปู่เอ้ย
ปู่
ซ้ำแสนบ่ยากดอก งวดสองงวดมันก็เบิดเนาะ
อืมอืม
บ่ยากดอก
สาธุโอ
เอ้อ
ไอ้ มันเป็นอันจังคืออันเขามาแต่ละคน บ่ค่อยสัจจะปานใดดอกปู่เอ้ย
โอ้คนเราทุกอย่างนั่นแหละ คนเฮานั่น มันส่วนมากจะหายาก เออมีแต่แอบแฝงแอบแฝงหาปัจจัยนั่นแล้วหาสร้างจริงก็ยากทำสิสร้างทำนี่มันบ่ต้องเอาหลายคนดอก เนาะ
อืม
เออ
อืม
บ่ได้เอาหลายเอาผู้นั้นผู้นี้ดอก เงินซ้ำแสนนี่ถือสามตัวตรงมึงแน่หั่นเนาะเดี๋ยวสิมาสร้างให้ดอกให้ปู่ผาแดง
อืมอืม อืม
แมน
มาสร้างให้
แมนครับปู่แมน
เออบ่ต้องเอาผู้นั้นผู้นี้แล้วแต่ศรัทธาเขามีศรัทธาก็เฮ็ดบ่มีก็ไป ให้ล่างมาดีๆแหละบอกมาเหิงเด้อล่างก็ดีมันก็บ่มามันหักก็มานี่
อืม อืม
เออ
บอกแต่โดนเพิ่นไปบอกแต่โดนสิ
บอก สี่เดือนที่แล้ว
สี่เดือนที่แล้ว
เออส่วนแม่บ้านมาอยู่แต่บ่ได้มาช่วงนั้นกำลังดัง
แม่นบ่
คนกำลังหลาย
ว้ายคนบ่มีหม้องสิเข้ามาเลยนี่
เออ เออนั่นแหละ
ลังมาสามสี่เดือนต่อกันต่อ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 กันมา
เออ บัดนี้ออกจากนี่ล่างก็เลยไปซอยอยู่ดอนปูตา
โอ
ซอย้เพิ่นได้อยู่สามงวดนี่ละ
ครับ
โอ
ซอย้เพิ่นน่ะไปเปิดกอแก้วกอเกตให้เพิ่นนำ
ครับ
เออ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าไป มาหาปู่ดำเถอะ เออมันมีปู่ขาวปู่ดำปู่ผาแดง
เออเออเออ
ปู่พูนปู่อยู่อัน ไอ้ผู้พานพูนปู่ผู้พานเป็นไงเป็นสายเดียวกันนี่ เออนี่แหละเฮ็ดซอยกันไป เด้อข้าวแกงเกียนเห็นในเกียนแก่เด้อล่ะเด้อบัดฮอดแม่น้ำเด้อสิได้แก่เกียน หงบ่เกียนน้ำหนองใหญ่สะพังเขินมันบ่มีปูปลาเป่าแปนดาด้วยในแม่นาคมันบ่มีจอกเกมแหนมันบ่มีทั้งส้มคอแค่แคมน้ำเอาลงไปสิบแปดทั้งล่างนั่นไป เออ เอาเอาแค่นี้ละ
<laughs> สิบแปดข้างล่าง โอ้สาธุสาธุปู่สาธุสาธุให้ให้ได้เด้อปู่เด้อ เออให้ได้ให้ดี
สาธุเด้อปู่เด้อให้ได้ให้ได้
สาธุสาธุปู
สามตัวตร่งโลดปู่
ดีดี
พระธัมโมพระสังโฆข้าพเจ้าขอราธนาอัญเชิญคุณพระศรีวลีเถระเจ้ามาเป็นถมฤกษ์ข้าพเจ้าขอราธนาอัญเชิญพระอุปคุตเจ้าข้าพเจ้าขอราธนาอัญเชิญพระปู่มุจลินพระนาคาสตตนาคานาคราชอินทานาคานาคราชพระปู่พุทธทรงนาคานาคราชและพญาเกศเงินเกศคำเกศแก้วขอให้มาเยี่ยมคู่ส่งเหมือนดังเดิมขอทรงพงมาตรปรารถนาทำการใดก็ขอให้เปิดแห่งขุมทรัพย์บาดาลแก่ลูกแก่หลานด้วยเถิดพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติสุขโตสาธุ เด้อนำรางมาเปิดนกไฟให้พญางูขาวมาเป็นแคนตรงนี้ก็นำดังเพชรชาติมามาสั่งคาถาต่อไปขอให้โชคให้มันเฮ็ดอะไรก็ขอให้เคล็ดให้คิวให้ซื้อคำลำลือขอสมคงมาปรารถนานึกเงินได้เงินนึกทองได้ทองสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดทั้งหลายทั้งหลายจงพินาศไปด้วยเดชมคุณพุทธเจ้าเดชมคุณพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณอุปัชฌายาเทพเทวดาเหล่าเทวดาทั้งหลายจงบังเกิดหน้าวันนี้ด้วยนาชาเลตินาชาเลตินาชาเลติเอหิมะมะพุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธสังฆังอรหังพุทโธ โลกวิทูยติละสังฆังจุติจุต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 ัง พุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิวินาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอินะมะปะทะนะโมพุทธายะพุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธสังฆังอรหังพุทโธโลกวิทูยติทัสสังฆังจุติจุตังพระอรหันตุตินาบัญญาจาเสติตังคารวะเตคารวะเทพเทวดาเทวดาทั้งหลายผู้รักสมรักษาองค์บรมพระธาตุพนมเจ้าตรงเจ้าหมื่นเจ้าแสนหลวงพ่อกัจจปะคดีปู่ขาวปู่ดำปู่ผาแดงขอให้เทพเทวดาเหล่าเทวดาดึงสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้กล่าวนามไม่ได้กล่าวนามก็ดีที่อยู่ในโคนต้นไม้ในของสวรรค์ของแม่ธรณีเจ้าขอร่มเย็นเป็นสุขขอให้คุณคุณปารมีธรรมนะวันนี้พุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดวิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะอุอมะอามะอุด้วยผลปารมีธรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำตั้งแต่อดีตชาติการปัจจุบันการอนาคตการขอผลบุญบารมีนั้นจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าลูกหลานได้สร้างสาบารมีธรรมเป็น แนวทางแห่งสัตตาวาเสติตังยาวาแห่งพระพุทธศาสนาต่อไปขอบุญญาบารมีคุณพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระสังฆจายนะเจ้าคุณพระสังฆศรีบุรีเสนาเจ้าอุปคุตวานาจาสังฆนาเจ้าและนาคีนาคาทุกลูกทุกนามสตานาคานาคาราอินทานาคานาคาราพมนาคานาคาราพญาเกศเงินเกศทองจงมาเกิดสตาวิตาแก่ข้าพเจ้านาวันนี้พุทธังนามังนามามิหังนะมะระพุทธบังเกิดนาตสาริติเอหิมนาพระทางยานะโมพุทธายะอุอมะอามะอุนะมะพะทานะโมพุทธายะนาสาริตินะมะพะสานาสาริตินาสาริติพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดด้วยกายก็ดีด้วยวาจานะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินียะอิดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินียะอิดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินีสติวินาสันตุบังเกิดนาสาริตินาชาริตินะเมตตานโมพุทธายะอุอมะอามะอุนะมะพะทะนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาอิติสุขโตสาธุขอให้เจริญด้วย ลาภยศพระผลภูลทวีขอให้ท่านได้เปิดดังดังเสียงฟองเสียงกองสุขข้อขอบเทวานเพื่อได้สร้างศาสนาบารมีขอคุณศีลคุณธรรมขอท่านปู่ดำและปู่ขาว และนาคีนาคาที่อยู่ในนี้ทุกลูกทุกคนทุกนามขอจับนิ้วสู้ส่งให้สมบัติสมผลเปิดบันไดเงินเปิดบันไดสวรรค์ตั้งแต่บัดนี้เวลานี้ด้วยเถิดสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดสา
สำหรับตัวเลขนะครับท่านผู้ชมที่ปู่ผาแดงได้เขียนให้นะครับ ตรงหน้าศาลปู่ดำนะครับ ที่ปู่แดงได้นั่ง สื่อหรือ มาขอโชคกับปู่ดำวันนี้นะครับ ที่ปู่แดงเขียนให้ก็ตามนี้นะครับ เป็นลายมือของปู่ผาแดงนะครับ เป็นลายมือของปู่ผาแดงที่เขียนใส่กระดาษให้แอดนะครับ ก็เขียนเป็นเลขไทยนะครับ ท่านผู้ชมก็ ดูเอานะครับว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ แต่แอดมองดูน่าจะเป็นเลขแปดนะครับ เลขแปดเลขสี่เลขหกนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวหนังสือสมัยโบราณนะครับ เลขแปดเลขสี่เลขหกไทยนะครับ เป็นตัว ตัวเลข โบราณนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีเขียนเป็นภาษา เลขอาราบิกให้อีกสี่ชุดนะครับ ที่ปู่ผาแดงเขียนให้นะครับเป็นสองตัวชุดสองตัวนะครับ ก็มีสี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะครับ แล้วก็หกสองเจ็ดสองนะครับ แล้วที่มีเลขหกข้างล่างน่าจะ น่าจะเด่นหก หก มาแรงนะครับน่าจะเด่นหกนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับหรือ หนึ่ง เดือนสอง สองห้าหกสี่นี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทาง สำหรับปู่ผาแดงนะครับ ที่มา สื่อกับปู่ดำนะครับแล้วก็เขียนตัวเลขชุดนี้ให้ครับสามตัว แปดสี่หกนะครับ แปดสี่หกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีชุดสองตัวครับสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกสอง เจ็ดสองนะครับ ปู่ผาแดง ก็ได้มาเยือนนะครับ ได้มาเยือนที่วัดศรีประชารัตนาราม หรือที่ศาลปู่ดำนะครับร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสาม เดือนมกราคมสองห้าหกสี่นะครับ ที่ปู่ผาแดงได้มาลำ ถวายปู่ดำนะครับ แล้วก็มี นั่งสื่อกับปู่ดำนะครับ แต่ช่วงที่นั่งสื่อกับปู่ดำแอดไม่ได้ถ่ายนะครับท่านไม่ได้ ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขสำหรับชุดหน้าศาลปู่ดำนะครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้ครับแอดก็ฝากให้เป็นแนวทาง ไปเสี่ยงโชคนะครับ หรือใครจะไปเสี่ยงโชคในวันไหนนะครับก็ตามใจชอบนะครับ แต่ที่ปู่ผาแดงเขียนให้ก็ตามนี้นะครับ สำหรับหน้าศาลปู่ดำก็มีตัวเลขเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับผม ปู่ผาแดงก็ได้ไปนั่งสื่อ ที่ด้านในนะครับที่จอมปลวกด้านในนะครับที่แอดเคยได้ไปถ่ายบ่อยๆนะครับที่ อยู่ติดกับ แม่ตะเคียนนะครับที่อยู่ติดกับแม่ตะเคียนกุมารน้อยด้านในป่านะครับ ปู่ผาแดงก็ได้ไป นั่งสื่อดูนะครับ ปู่ผาแดงก็บอกว่า ปู่ที่จอมปลวกนี้เป็นปู่ผ้าขาวนะครับเป็นปู่ชีปะขาวหรือดาบทนะครับ ก็ได้ตัวเลขชุดนี้มานะครับเป็นตัวเลขชุดนี้มา ส่วนตัวเลขสามตัวด้าน ซ้ายมือนะครับ ตัวเลข สามตัว ท่านก็บอกว่าเป็นตัวเลขสามตัวหน้านะครับเป็นตัวเลขสามตัวหน้านะครับท่านผู้ชม หกศูนย์สามและหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ถ้าใคร อยากไปเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมติดชุดนี้ไว้นะครับสามตัวหน้า หรือจะเป็นสามตัวหลัง ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ ปู่ผาแดงบอกว่าเป็นสามตัวหน้านะครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับหกศูนย์สามและหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ แล้วก็มีเลขสองตัวนะครับเลขชุดสองตัวก็มีหกสี่และแปดสี่นะครับท่านผู้ชม หกสี่และแปดสี่นะครับ ก็ถือว่า ตรงกับตัวเลขที่เขียนอยู่ตรงหน้าศาลปู่ดำนะครับก็มีแปดหกสี่ แปดสี่หก ก็ถ้าแยกสองตัวออกมาก็ น่าจะมีหกสี่แปดสี่ก็ถือว่าตัวเลขตรงกันนะครับท่านผู้ชม สำหรับตรงที่จอมปลวกนะครับปู่ ผ้าขาว ปู่ดาบทนะครับ ก็ ปู่ก็ได้เขียนตัวเลข ตัวนี้ให้นะครับแอดก็ได้มาเขียนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ใบที่ ปู่ผาแดงเขียนก็ให้ปู่ผาแดงได้เก็บไปนะครับ ท่านก็ให้แอดเขียนเป็น สำรองไว้เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ฝากเป็นแนวทางสำหรับงวดวัน ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลข ของปู่ผาแดงนะครับ ที่ได้ไปสื่อกับปู่ผ้าขาวดาบทที่จอมปลวก ใหญ่ด้านในนะครับ หรือใครจะไปเสี่ยงโชคตัวไหนก็ตามสบายนะครับก็ ใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านดูนะครับว่า ชอบตัวไหนรักตัวไหนก็ตามใจชอบนะครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับตัวเลขที่จอมปลวกด้านในนะครับ ปู่ผ้าขาวดาบทนะครับ ท่านบอกว่า เป็น ลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่ท่านได้สื่อมานะครับ ฝากเป็นแนวทางครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มี ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับตัวเลข ที่ปู่ผาแดงได้มาเยือนณศาลปู่ดำนะครับ ก็ได้ตัวเลข สองชุดก็ถือว่าตรงกันนะครับสองที่ท่านได้ไป สื่อหรือ สองสถานที่สองที่นะครับหน้าศาลปู่ดำและ จอมปลวกด้านในนะครับก็ได้ตัวเลขดังที่แอดได้ สรุปให้นะครับ ส่วนที่ตอน นะครับ สื่อหรือ ที่นั่ง นั่งสื่อหน้าศาลปู่ดำแอดก็ ลงให้ไม่ได้นะครับเพราะท่านไม่อนุญาตนะครับ ที่ได้ ให้พระอาจารย์ได้มา นั่งคุยกับปู่ดำนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางในงวดนี้นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับท่านผู้ชม รับรองว่า ตัวเลขชุดนี้อาจจะ นำโชคลาภมาให้ท่านแน่นอนนะครับสำหรับปู่ผาแดงนะครับเพราะว่าท่านก็ เป็นผู้ที่มีสัจจะวาจานะครับแล้วก็ไปสร้าง บำรุง พระพุทธศาสนามาหลายที่นะครับ ตามที่ได้ลงข่าวไปทาง YouTube หลายๆช่องนะครับ ก่อนที่จะมาที่นี่นะครับก็ ไปที่ ดอนปูตาทางอุดรนะครับไปที่ดอนปูตาทางอุดรนะครับ ก่อนที่จะมาที่นี่นะครับ และตอนนี้ท่านก็มี สร้างโบสถ์ ที่ อำเภอบ้านไผ่นะครับขอนแก่นนะครับ แต่ท่านก็ได้ แวะมาที่นี่แล้วก็มาเยี่ยมที่นี่นะครับได้มาดูที่นี่นะครับแล้วก็จะมาช่วย ในการสร้างวิหารปู่ดำนะครับ มาช่วยในการสร้างวิหารปู่ดำ อาจจะเป็นงวดนี้ หรืออีก สองงวดท่านก็จะมาทำให้เสร็จนะครับจะมาช่วยทำให้เสร็จนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ รับรองว่าตัวเลขเด็ดๆนะครับ จากช่องทรัพย์เทวดา เพราะว่างวดที่แล้วนะครับ ก็เข้า ห้าเก้า นะครับ ที่แอดได้สรุปตัวเลขไปนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับ ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับ มีโชคลาภในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ ขอให้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ